นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์วันนี้เนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook อยากให้จับตาเรื่องนี้เดินหน้าเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องหลังจากที่เมื่อวานนี้ไปร้องเพื่อเอาผิดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วไปร้องให้ปปช.ตรวจสอบวันนี้โพสต์บอกว่าต้องจับตาครับสำหรับกรณีการนำโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเข้าครม.ก่อนที่จะมีการยุบสภาเพราะว่ามีความกังวลว่าจะมีการลักไก่กันแล้วก็จะอนุมัติทำสัญญากับทางช.การช่างหรือว่า บี อี เอ็ม โดยระบุว่าการเกิดเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดขึ้นจริงๆจะส่งผลทำให้ประเทศชาตินั้นต้องเสียหายกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทครับ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองได้โพสต์ข้อความครับระบุบอกว่าให้จับตาวันนี้เชื่อว่านายอธิรัฐ รัตนเศรษฐรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะนำโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มที่ยังมีข้อกังขาเข้าประชุมเร่งด่วนเป็นวาระจรครับเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีนัดสุดท้ายทิ้งทวนก่อนยุบสภาแน่นอนบอกเป็นการลักไก่ให้อนุมัติทำสัญญากับช.การช่างหรือ บี อี เอ็ม โดยมีผลประโยชน์ของประเทศชาติเสียหายกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทเป็นเดิมพัน คุณชูวิทย์ระบุบอกว่าต้องวัดใจคณะรัฐมนตรีชุดนี้ครับว่าจะยอมเสี่ยงเอาขาข้างหนึ่งเนี่ยเข้าไปอยู่ในตารางหรือไม่ถ้าหากอนุมัติให้ผ่านและรัฐบาลชุดใหม่มาขุดเอาเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วย้อนเกล็ดเนี่ยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเชื่อว่าจากคลิปปิดปากหญิงสูงวัยไม่ให้พูด แล้วก็รวมไปถึงการทำงานสไตล์นายกพลเอกประยุทธ์ จะกลายเป็นการทำลายคะแนนเสียงครับแล้วก็จะเป็นการยากต่อการที่จะกลับมาเป็นนายกอีกครั้งในสมัยหน้า นายชูวิทย์กล่าวอีกครับบอกว่าประวัติศาสตร์ต้องจารึกนะครับว่าเงินส่วนเกิน หกหมื่นแปดพันหกร้อย ล้านบาทตกหล่นหายไปเข้ากระเป๋าใครต่อใครเพื่อใช้ในการหาเสียงและเหลือใช้เป็นโบนัสในฐานะที่เป็นเจ้าของภาษีได้ต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อให้ประหยัดงบประมาณจากเงินภาษีของประชาชน แต่มีการสมคบคิดจะนำเงินทอนไปใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งอันใกล้นี้ คุณชูวิทย์ยังพูดถึงบอกตอนนี้ขณะนี้ มีข่าววงในบอกกำลังมีการถกเถียงกันครับระหว่างนายกกับคณะกรรมการพรรครวมไทยสร้างชาติบอกนายกจะเอาเข้าแต่คณะกรรมการไม่เอาด้วยต้องรอดูว่าใครจะเห็นกับประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่ากัน บอกรอมาได้ตั้งหลายปีแต่พอประชุมนัดสุดท้ายก่อนยุบสภาอำนาจกำลังจะหมดต้องเร่งรีบดำเนินการ ดำเนินการไปเพื่ออะไรมันเป็นการสมรู้ร่วมคิดกันทั้งขบวนหรือไม่ใครเป็นผู้ได้ประโยชน์จากการรีบเร่งทิ้งทวนในครั้งนี้ที่แน่ๆคุณชูวิทย์ทิ้งท้ายบอกไม่ใช่ประชาชนแน่ๆขณะที่อีกด้านหนึ่งครับนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้รถไฟฟ้าสายสีส้มระบุบอกว่านี่เป็นประเด็นสำคัญที่ยังไม่มีความแน่นอนในเรื่องข้อกฎหมายโดยมีผู้ที่ได้รับผลกระทบและยื่นต่อศาลปกครองเอาไว้หากครม.พิจารณาเรื่องที่ยังไม่มีความชัดเจนทางกฎหมายอาจเกิดความเสี่ยงตอบคำถามสังคมได้ยากหากจะพิจารณาก็ควรจะทำในช่วงเวลาที่มันเหมาะสม โดยย้ำว่าหากบรรจุเข้ามาในวาระจรส่วนตัวนั้นไม่เห็นด้วยครับ
ต้องยอมรับว่าเรื่องรถไฟฟ้าสีส้มเนี่ยนะครับ ถ้าเราอนุมัติช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็มีข้อสงสัยของสังคมว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องเอ่อ ความโปร่งใส ความสุจริตใครได้ผลประโยชน์ได้เสียหรือไม่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญว่าถ้าเราทำในช่วงเวลาที่ไปเหมาะสมกับความไม่เชื่อมั่นของภาคประชาชนอันนี้ก็จะทำให้ครม.ทั้งคณะหรือคนที่จะพิจารณาเรื่องนี้ จะถูกตั้งข้อสงสัยจากภาคประชาชนได้
เช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งท่านครับนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองถึงสองคดีด้วยกันรวมทั้งยังถูกร้องเรียนต่อปปช.ด้วยนะครับถ้าหากว่ามีการเสนอเข้าครม.จริงก็เห็นว่าควรจะต้องชะลอไปก่อนละครับจนกว่าศาลจะมีคำตัดสินแล้วก็ให้กระบวนการการตรวจสอบของปปช.เนี่ยต้องเรียบร้อยไปก่อนครับ
จะขอให้ชะลอแล้วก็เลื่อนไปก่อนนะครับเพราะว่าการที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินทั้งสองคดีถ้าหากว่าเกิดเห็นชอบไปนะครับแล้วก็มีการตัดสินของศาลขึ้นมาซึ่งมันจะขัดแย้งกับแนวทางการตัดสินของครม.ที่มีมติไปก็เกรงว่าจะมีปัญหาในภายหลังนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ใหญ่สังคมจับตามองดูอยู่ดังนั้นผมคิดว่าควรจะมีความชัดเจนทั้งในเรื่องของคดีความนะครับแล้วก็เรื่องการดำเนินการนะครับ
นายวราวุฒิยังได้ย้ำในจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนานะครับบอกว่านี่ไม่ใช่การที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้นะฮะแต่ว่าเห็นว่าช่วงเวลาเนี่ยยังไม่เหมาะสมถ้าหากว่าสุดท้ายผลทางคดีออกมาแล้วมันขัดแย้งกับมติครม.ตรงนี้ก็จะเกิดปัญหาในภายหลังขึ้นได้เพราะเป็นโครงการใหญ่ครับและเป็นกรณีที่สังคมจับตาดูขั้นตอนการดำเนินการต่างๆนั้นควรที่จะชัดเจนที่สุดครับ